คือต้องเซตให้ดีว่าวัตถุประสงค์คืออะไรสำหรับนักท่องเที่ยวต่างๆต้องระวังไม่ให้เกิดผลในทางลบด้วยนะครับเช่นความเสียหายเรื่องสิ่งแวดล้อมความเสียหายเรื่องโรคระบาดความเสียหายเรื่ององค์กรอาชญากรรมเงินสีเทาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวที่มันเป็นด้านลบเนี่ยนะครับมันมาจากผู้มีอิทธิพลและคนไทยบางส่วนในร่วมมือกับผู้มีอิทธิพลต่างชาติด้วย ผมก็จะมองไปที่คอก่อนเลยนะครับคือ คือแก่นของของการจัดการโดยเฉพาะเรื่องการจัดการการท่องเที่ยว เพราะว่าแก่นของการจัดการในทุกประเภทเนี่ยคือ คือการสร้างระบบความร่วมมือ มันเป็น cooperative system นะครับถ้าเราเข้าใจระบบความร่วมมือแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายได้นะเพราะว่าเป้าหมายเรื่อง ความยั่งยืนก็ดีนะครับหรือว่าความรับผิดชอบก็ดีนะครับอันนี้เป็นเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ต้อง อันนี้คือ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 ต้องเซตให้ดีว่า วัตถุประสงค์คืออะไรสำหรับนักท่องเที่ยวต่างๆเพราะมันจะมี วัตถุประสงค์เนี่ยต้องระวังต้องระวังไม่ให้เกิด
อืม
เกิดผลในทางลบด้วยนะครับเช่นความเสียหายเรื่องสิ่งแวดล้อมความเสียหายเรื่อง โรคระบาดความเสียหายเรื่อง องค์กรอาชญากรรมความเสียหายเรื่อง <coughs> เงินสีเทาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือคือคือเนี้ยมันจะต้องเป็นเรื่องซึ่งเป็นระบบของความร่วมมือในระบบเปิด ไม่ใช่เป็น ความร่วมมือเฉพาะ ใน sec sec sector ของการท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ว่าท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเนี่ยเราเรามองยังไง นะครับคือคือเขาที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือเขาอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว ที่มันมีคุณค่านะ แล้วก็มีความหมายตลอดไป มันยั่งยืนแต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยผมพูดถึงประเทศต่างๆวัยวัยรุ่นจนไปถึงอายุประมาณ สามสิบกว่าๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะ โอเวอร์ลุกในสิ่งที่ดีไปหน่อยนะครับเราอาจจะมีแบบการท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับแต่ว่ามันมันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง เราจะทำให้มันยั่งยืนเราต้องแก้ปัญหาสิ่งที่มัน ผุกร่อนของเราอะนะครับเราจะคิดว่ามันดีดีดีแล้วเอาใส่สิ่งที่ดีเข้ามา แต่สิ่งที่มันผุกร่อนเนี่ยหรือว่ามันมีปัญหาเนี่ยเรา เราเราปล่อยนะแล้วมันยังมีเรื่องระบบความร่วมมือ การทำมาหากินของตำรวจการทำมาหากินของธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวในทางลบเนี่ย
อืม
สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องซึ่ง ไม่ค่อยเห็นงานวิจัยแบบนี้ออกมา solution คือมันต้องไปเชื่อม กับระบบความร่วมมือ เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอ่ะ เรื่องนโยบายต่างประเทศของเรานะครับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับแล้วก็เรื่องของชุมชนด้วยนะครับคือ สุดท้ายเนี่ยชุมชนเนี่ยเป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวกำหนดเหมือนกันนะครับถ้าชุมชนตอนหลังชุมชนไม่เอาด้วยนะมันก็ไปได้นะครับแต่บางแห่งเนี่ยชุมชนนี่ถูกกลืนหมดเลยแล้วก็ เราต้องไปดูปราบพวกผู้มีอิทธิพลด้วยเพราะว่าการท่องเที่ยวที่มันเป็นด้านลบเนี่ยนะครับมันมาจากผู้มีอิทธิพล ไม่ใช่คนไทยด้วยนะและคนไทยบางส่วนในร่วมมือกับ กับผู้มีอิทธิพลต่างชาติด้วยคงต้องเข้าไปถึงจุดที่มันเป็น solution ให้ได้นะครับ แล้วก็ระบบตม.ของเราเนี่ยนะครับก็เอาเปรียบ ผู้เข้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยอันนี้คือเราจัดระบบตรงนี้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยนะครับเรา มันไปทำลาย การจัดการการท่องเที่ยวที่เขามีเจตนาดีไปในตัวนะครับไปไปทำลายเยอะซะด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องซึ่ง อะไรครับต้องไปสร้างระบบความร่วมมือที่ที่ดีถ้าไม่สร้างระบบความร่วมมือที่ดีเนี่ย เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ใหม่นะของประเทศไทยที่อะไรครับที่ มีการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบอ่ะ นะครับตอนต้นชั่วโมงผมฟังเอ๊ะมันต้องเราต้อง เกิดอะไรเกิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะครับแล้วก็ให้เป็นข้อคิดในการพัฒนาต่อไปว่า ว่าการจัดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเนี่ยมันเป็น ระบบของความร่วมมือ ซึ่งจะต้องมีทั้งรับชอบและรับผิดนะครับแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของ การสร้างภาพลักษณ์นะครับว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมีระบบของความรับ รับผิดชอบนะครับที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ระบบของความรับผิดชอบที่ชัดเจนเนี่ยมันโยงไปถึง ไม่ใช่แต่ภาคภาคราชการอย่างเดียวแต่มันเป็นภาคธุรกิจ แล้วก็ประชาสังคมในระยะยาวด้วยนะครับ